โอ้โหฮะนี่คือเฟิร์นชายผ้าสีดาสวยงามมากๆฮะ ที่น้ำตกเขาชะเมาฮะนะ สวยจริงๆฮะนี่ ดูเขามีชายผ้าที่เป็น เนี่ยออกมาเหมือนเขากวางเลยฮะนะเนี่ย เห็นไหมฮะ สวยจริงๆนะก็ถือว่าเป็นงานศิลปะที่ว่าสุดยอดเลยฮะเนี่ย เนี่ย นี่แหละธรรมชาติที่เราหาดูกันได้ยากอะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ที่การผูกเกาะเขาก็จะมาผูกเกาะ โอบกับต้นไม้นี่แหละนะ โดยบรรยากาศของเขาที่แถวนี้มันร่มรื่นนะมันชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้ไม้ตระกูลเฟิร์นนี่ โตแล้วก็สวยงามนะฮะ น้าเล็กถึงบอกว่าเราอยาก ไม่ไม่ควรที่จะเอาพวกนี้ไปปลูกไว้ตามบ้านนะ ให้อยู่กับป่านี่แหละนะสวยงาม แล้วก็เป็นบรรยากาศของเขาจริงๆอ่ะเดี๋ยวน้าเล็กพาไปดูอีกต้นหนึ่ง สวยๆเหมือนกัน อีกต้นหนึ่งโอ้โหเนี่ย เกาะกับต้นยางฮะนะ มันเป่าสูงมากเลยนะดูฮะ สวยงามแบบนี้แหละ ธรรมชาติฮะ เห็นสวยๆในธรรมชาติก็เก็บมาฝากกันนะฮะนะ ใครที่ชอบธรรมชาติรักธรรมชาติฮะ ตามได้ฮะ ช่องน้าเล็กกิตนัยฮะจะได้เห็นธรรมชาติที่สวยกัน นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ดูใบของเขาแล้วเป็นช่อขึ้นสวยๆแล้วก็มี ห้อยลงมานะ นี่ อ่ะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่า สีน้ำตาลที่เป็นกระป๋ออยู่สีน้ำตาลอ่ะ ด้านล่างนั้นคือสปอร์ของเขานะ ก็ พร้อมที่จะปลิวไปเกาะตามสถานที่ต่างๆหรือว่าตาม ต้นไม้ตาม สุมทุมพุ่มไม้อะไรก็ได้ที่เขาบรรยากาศ ที่เหมาะสมก็จะเกิดเป็นหน่อใหม่หรือต้นใหม่ นะ นี่แหละฮะวิธีของเฟิร์นละ นี่ เนี่ย อันนี้ก็เป็น กล้วยไม้น่าจะตระกูลกระเรกระร่อนโอ้โห กอใหญ่มากๆเลย นะเห็นแล้ว ก็บอกว่าอดใจไม่ไหวฮะที่จะเก็บมาฝากกันนะนี่ เผื่อใครอยากจะจัดสงจัดสวนเนี่ยลองดูฮะนี่ สวยๆแบบนี้ อะไรก็ยังพามาดูอีกเฟิร์นอีกซุ้มหนึ่ง นะถือว่าสวยงามนะ นี่ เป็นตระกูลพวกกระแตไต่ไม้นะนี่ นี่ฮะดูดูฮะดูกระแตไต่ไม้นี่ นี่ฮะสวยๆแบบนี้ มันค่อยๆไต่ขึ้นนี่ฮะ มันค่อยๆไต่ขึ้นไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ ก็แตกหน่อแตกกอขึ้นไปเรื่อยๆนะนี่แหละ เขาเรียกว่ากระแตไต่ไม้นะ เนี่ยแล้วก็ปลูก ต้นนี้ก็โอ้โหเนี่ย ขึ้นสวยงามมากๆเลย หนาทึบเลย แล้วก็ยังสลับไปด้วย กล้วยไม้ที่เป็นตระกูลกะเลกะล่อนนะ นี่ฮะ สวยจริงๆนะ เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะเล็กเก็บมาฝากกันนะฮะ เรื่องของธรรมชาติเนี่ยเห็นไม่ได้ครับสะดุดตาแล้วก็รีบถ่ายเลย ต้อง ชอบสังเกตฮะนะเล็กชอบสังเกตชอบดูว่ามันเกิดยังไงอยู่ยังไงธรรมชาติของเขาเป็นยังไง นะ เห็นแล้วก็จะเก็บมาฝากแล้วก็ เผื่อมีโอกาสได้จัดสงจัดสวนนะเล็กก็จะ ใช้แบบนี้แหละนะ ในการ จัดสวนของนาเล็ก อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนาเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ